จาก LOVEiS ก็คือน้องเจ้าจอมนะครับ จันเจ้าลียาและน้องซีน
Wanna kiss your lips for real. Uh-huh, uh-huh. Penthouse, penthouse, that's what I want, yeah. Come give me something I can feel. Oh, oh. Don't you hold me like I want you, baby. Don't you hate me like I hate you now? If tomorrow what you make her crazy, all you got to do is just meet me at the
เสียงดังๆมาเลยนะครับให้กับ trainee ทั้ง 4 สาวเลย ขอบคุณมากเลยนะครับ โอ้โหน้องๆพักผ่อนด้านล่างก่อนได้เลยนะครับผม เดี๋ยวขึ้นมาเจอกันอีกแป๊บหนึ่งนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญเลยฮะ สวัสดีซาร่านะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณโอบด้วยนะฮะ เดี๋ยวขอไมค์นิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งในฐานะของศิลปินหน้าใหม่นะครับของ LOVEiS Entertainment นะครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยฮะ
ฮัลโหลฮัลโหล
อย่างเป็นทางการเลยตอนนี้
ในที่สุด ฮัลโหลอ่ะโอเคแนะนำตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเชิญเลยครับจาก Rooftop ได้เลยฮะ
พวกเราสองคนนะครับมีชื่อว่า Rooftop นะฮะคนนี้ชื่อ Roof นะครับคนนี้ชื่อ Top นะครับสวัสดี
อะไรเล่า
นี่
ครับ
ฮัลโหลไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นั่น
คนนี้ชื่อบีฟนะครับคนนี้ชื่อโก้นะครับเหมือนที่แนะนำตัวไปตะกี้นะครับฝากตัวด้วยครับ
เย้ Rooftop นะครับผม Rooftop ต่อไปครับผมซาร่าอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะ
สวัสดีค่ะซาร่าสโลล่านะคะ
เย้และสุดท้าย
สวัสดีครับโอบนิธิครับผม
โอเค ตอนนี้ทุกคนนั่งได้เลยครับผมเชิญนั่งได้เลยนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามาพูดคุยกันสักนิดนึงดีกว่า ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าทั้ง 4 ท่านนะครับเป็นศิลปินที่หลายๆคนคุ้นเคยอยู่แล้ว แล้วก็แฟนๆชาว Flex เนี่ยขอเพลงพวกคุณมาตลอดเลยนะที่คลื่น
อุ้ยจริงครับ
เปิดกันบ่อยมากๆเลยนะฮะแต่เดี๋ยวจะมีผลงานเพลงใหม่ภายใต้หลังคาใหม่แล้วคือ LOVEiS Entertainment นั่นเองนะฮะเดี๋ยวขอเริ่มจาก Rooftop ก่อนเลยดีกว่านะฮะว่าทำไมถึงเลือกบ้านของ LOVEiS เป็นบ้านหลังใหม่ของพวกคุณทั้งสองคนฮะ
โอ้เท้าความไปไกลมากเลยครับก็จริงๆอ่ะ LOVEiS เป็นบ้านที่เราเห็นแล้วว่าโหบ้านหลังนี้ดูน่าสนุกจังเต็มไปด้วยสีสันมากมายแล้วก็จริงๆคนแรกที่มาทักเราอะครับว่าแบบเฮ้ย LOVEiS น่าสนใจนะคือแฟนเพลงครับ
อ๋อ
เมื่อประมาณหลายปีที่แล้วด้วย
ครับ
เขามาทักไว้แล้วก็บอกว่าเนี่ยไม่ไปสักหน่อยเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบจริงเหรอแล้วเราก็เริ่มสังเกตเขามากขึ้นสังเกตบ้านหลังนี้มากขึ้นแล้วก็เห็นสีสันมากมายเห็นว่ามันมีสีที่
<laughs>
Rooftop ไม่เคยไป
อ่า
แล้วถ้า Rooftop มาอยู่ที่นี่มันจะได้เป็นบทใหม่ของวงเราอะครับ
อ่า
ใช่เพราะเราก็อยู่กันมานานแล้วเรา10 กว่าปีแล้วฮะต้องการอะไรใหม่ๆเหมือนชีวิตคู่ที่ต้องการความชื่นมื่นมากขึ้นนะครับ
เออ
ใช่ใช่ใช่10 กว่าปีก็ต้องหาอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ
คน คือคนนี้เขาจะมีคอนเทนต์ตลอดเวลาเกี่ยวกับความรักอะไรอย่างเงี้ยทั้งคู่เลย ลง IG บ่อยมากๆเลยนะครับผม <laughs> คุณโก้ล่ะครับคุณโก้
อ่า ครับเรื่อยๆฮะ
สำหรับคำถามคืออะไรนะฮะ
โอ
ทำไมถึงต้องเป็น LOVEiS ครับผม
้ยตอนไหนพ่อ
ไม่รู้มันไปไกลแล้วไงมันไปความรักแล้วไง กลับมา ก็แน่นอนจริงๆ ผมเปรียบเทียบผมรู้สึกว่า LOVEiS เนี่ยเหมือนเป็นจักรวาลมาเวล
โอ
อ๋อดีดี นึกออก้ไหมเป็นจักรวาลมาเวลที่มี
ต้องไปต่อสู้กับใครฮะ
ไม่คือมีแบบ มีคนศิลปินที่อยู่ในนี้เนี่ยทรงพลังเหมือนซูเปอร์ฮีโร่เยอะแยะมากมายทั้งนั้น
เออ โอ
อ่าพี่จี๊บก็เป็นไอรอนแมน
้
ใช่
อ่าโอเคเหมือน
พี่จี๊บอาจจะเป็นตานอสหรือเปล่า
อ๋อโอเค
ที่เสียงต่ำๆหน่อยอย่างนี้
เออ
เอ้ยเออใช่เหมือน
อ่านะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่เราก็เลยอยากจะแบบอยากจะมาอยู่ในส่วนร่วมในจักรวาลที่ทรงพลังและยิ่งใหญ่ที่สุดครับผม
แล้วยังไงต่อ
นี่โอ้โหคมมากคนนี้คมมากเลย
ไม่ต้องพูดเยอะ
<laughs> เอ๊ะอันนี้แปลว่าอะไรฮะ
ไม่หมายถึงว่า สั้นๆ คมๆไป
อ่าโอเคโอเคอ่ะมาซาร่าบ้างดีกว่าซาร่าครับผมบ้าน LOVEiS บ้านหลังใหม่ทำไมต้องเป็น LOVEiS ครับซาร่าฮะ
คือพี่เขาใหญ่ปูมาใหญ่เหมือนกันนะคะ
เราต้องใหญ่กว่าเขาไงถ้าอย่างนั้น
เหตุผลหนูก็ จริงๆง่ายๆเลยมันเป็นการเติบโตมากกว่า ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้อยู่ไกลมากก็อยู่มาใช่ไหมคะแล้วก็
อ่า ครับ
มาเขาเปลี่ยนตัวเองผันตัวเองเป็นทีมทำเพลงแทน
อ่า
แล้วก็ ลาก็ยกย้ายมาอยู่กับค่ายใหญ่ก็คือ LOVEiS อะไรเงี้ยก็เป็นการเติบโตที่ ดีค่ะ บ้านกลับบ้านเดิม
อื
<laughs>
ม เป็นแบบว่าบ้านใกล้เรือนเคียงเป็นแบบพี่น้องที่รู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมคุณโอบนิธิล่ะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
ทำไมต้องเป็น LOVEiS Entertainment ครับผมเหตุผลเพราะอะไรฮะ
เหตุผลเพราะว่าเกิดจากการที่ ผมอยากเติบโตในฐานะการเป็นศิลปินด้วยแหละครับ
เออ
ก็ถือว่าเราเติบโตกันแบบเราเดินทางเส้นทางการเป็นศิลปินอิสระมาอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บวกกับเจ้าของค่ายครับ เจ้าของค่ายคือเขา เป็นคนแรกที่เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ในตัวผมแล้วเขาก็พยายามตื้อตีวงตีวงให้ผมเป็นวงแคบลงมาตลอดจนเหลือเขาเป็น
อืม
choice สุดท้ายแล้วครับ
<laughs> คือตัด
ใช่ครับ
choice ให้เลย
ใช่ครับแล้วเขาตื้อเก่งมากเลยครับใช่ครับเขาจะชอบบ่นว่าผมชอบลีลากับเขาอยู่ตลอดแต่ว่าผมแค่ยังทำภารกิจของผมยังไม่เสร็จครับ
ไม่ต้องตัดสินใจเอง อ่า
ใช่หลังจากวันนั้นก็เลยมีโอกาสได้คุยกันแล้วก็เลยได้แบบเข้ามาลองคุยกับทีม music กับทีมพี่ๆต่างๆได้เคยเข้ามาร่วม work กันแล้วเพราะว่าผมจัด
ครับ
fan meet ที่นี่เช่นกันอะไรเงี้ยครับผมก็เลยได้มีโอกาสหลังจากนั้นก็
อ่า
ครับผม ตกหลุม
ตก
ตกหลุมพรางพี่จี๊บ
เรียกว่าตกหลุมตกหลุมเลยตกหลุมรักด้วยไหมฮะกับ
ใช่
Love Is
ตกใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับผมก็เลยมาเป็นศิลปินในสังกัดเขาครับ
อ่าแล้วทีนี้พอเรา
ถึงจะเป็นศิลปินใหม่แต่หน้าเดิม ที่เพิ่มเติมคืออายุมากขึ้นครับผม ใช่ครับ
<laughs> ก็คือเอาเป็นว่าคือทุกคนอายุมากขึ้นแล้วก็มากประสบการณ์ขึ้นด้วยพูดอย่างนี้ดีกว่า
ครับผม ครับผม
แล้วทีนี้พอได้เข้ามาเป็นศิลปิน Love Is แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับผมหลังจากที่เซ็นสัญญาเสร็จปั๊บเลยรู้สึกไงบ้างฮะ
ผมเหรอครับอ๋อครับ
ใช่ครับผม
ผมรู้สึกว่าโอ้ทุกอย่างมัน เขาเป็นเหมือนตอนนี้เหมือนไฟลนก้นผมอยู่ครับ คือในเมื่อเราเปิดตัวแล้วเราก็อยากจะมีผลงานใช่ไหมครับ
อืม
ทางทีมก็คือรวม brainstorm กันอย่างเต็มที่เลยครับแล้วเราก็แบบพยายามหาสีใหม่ๆหา แนวเพลงหา direction ใหม่ๆให้กับทุกคนเวลาโอมาอยู่ที่นี่เขาก็อยากจะวาง direction ว่าโอจะต้องแบบเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นำเสนอเรื่องราวประมาณแบบนี้นะก็คือเป็นการเตรียมงานกันมากกว่าครับเพื่อที่จะได้มีผลงานออกมาให้เร็วที่สุดให้ทุกคนได้ฟังกัน
อ่า ก็แสดงว่าเรามีส่วนช่วยในการร่วมเตรียมงานด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอเคแล้วซาร่าล่ะครับ น่าจะเมื่อวานไหมซาร่าที่ลง IG Story แล้วก็บอกว่ากำลังจะมีผลงานเพลงใหม่ด้วย
ใช่
ใช่ไหมฮะเป็นยังไงบ้างพอย้ายมา LOVEiS แล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมกับการทำงานต่าง
จริงๆไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากเพราะว่าคือหนูมีวิธีทำงานของหนูเองแต่ว่ากับ
ๆครับ
LOVEiS ค่ะอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวนิดนึงเพราะว่าทีมทำงานเขาแบบว่า คือทีมเขาเยอะแล้วก่อนหน้านี้เราเขาเรียกว่าไง
ทีมเขาเยอะหมายถึงจำนวน
เออใช่
จำนวนคนเขาเยอะนะพี่
น้อง
ไม่
ใช
ใช่
ไปแล้ว
่ จำนวนแผนกเขาเยอะ
อ่
ใช่
อ่ะพูดยังไงดีเออ
าบุคลากรเยอะ
พี่ช่วยขยายความให้ว่าจำนวนคนเยอะเดี๋ยว
ใช่ คือก็
การสื่อสารออกจะมาเป็นอีกทางหนึ่ง
เออ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็หนูก็ตอนนี้หนูก็เริ่มทำเพลงเหมือนพี่โอบเลยก็
อืม
ไม่เชิงไฟลนก้นแต่ว่าเราเปิดตัวปุ๊บเราก็อยากมีผลงานเพลงเร็วๆออกมาให้แฟนคลับได้ฟังกันอะไรเงี้ยแล้วก็เมื่อวานเราเพิ่งไปทำเพลงมา
เมื่อวานนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะยังไม่ถึงไหนเลยค่ะแต่ว่ากำลังรีบ
อ่า
โอเค
ทำอยู่ค่ะสนุก
<laughs>
ครับผม
มาก
พูดเหมือนใกล้จะได้ฟังแล้ว
เออ
เออ
เร็วๆนี้ค่ะเร็วๆนี้
เร็วๆนี้แน่นอนอีกนานไหมฮะอีกแบบกี่เดือนเป็นหลักเดือนไหมหรือยังไงฮะ
ใช่ อืมก็พยายามรีบอยู่เหมือนกันค่ะ
<laughs> ไหนเมื่อกี้บอกไฟไม่ร่อนกลเอ้ย
เสียงปิ้นเลย เสียงปิ้นเลย
อย่ากดดันอย่ากดดัน
แต่ว่าคือ เรียกได้ว่า มันเป็นสีใหม่ละกันคือก่อนหน้านี้ก็ทุกคนอาจจะได้เห็นซาร่าในมุม
อืม
เพลงเศร้าเพลงรักต่างๆในรูปแบบก่อนหน้านี้แต่ว่ากับ LOVEiS ค่ะก็จะมีความเป็น real artist มากขึ้นจะมีศิลปะของการแบบว่า ดนตรีมันอาจจะ ดูมีเสน่ห์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไปในทางที่เราสนใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เป็นอะไรที่อาจจะแปลกใหม่แล้วก็คนฟังไม่เคยฟังด้วย
ใช่แน่นอนค่ะ
ใช่ไหมฮะโอเคต้องรอติดตามเลย
ค่ะ
Rooftop นะครับผมพอมาเป็นศิลปิน LOVEiS แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับเอาจริงๆยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เพราะว่า วันนี้ก็เหมือนเป็นวันแรกที่เพิ่งเปิดตัวด้วยก่อนหน้านี้เราก็ยังไม่ได้บอกใครเลย
อ่า ครับ
ก็คือเหมือนบอกแค่ว่าแบบ กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง
อ
อืมใช่คืรับ
ม
เนาะ
อุบไว้ประมาณ2 เดือนกว่าแล้วครับใช่
คือไม่ได้เจาะจงแค่บอกไปแบบกว้างๆอะไรอย่างงี้
ใช่หลังจากวันนี้ก็จะได้พูดได้อย่างเต็มปากสักที
ใช่ใช่
อ่า
หายอึดอัดเรียกว่าหายอึดอัดนะครับ <laughs>
โล่งแล้วนะฮะตอนนี้
เก็บความลับไม่เก่งเก็บแล้วมันอึดอัดจุกอกครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวได้บอกแล้ว
อืมโอเคโอเคแล้วผลงานเพลงจะมีออกมาเร็วๆนี้ให้เราได้ฟังกันแน่นอน
เรียกว่าพร้อมเตรียมการครับ
อ่า
มาโอ้โหอุดอั้นไว้หลายเพลงมากเลยอ่ะ
มีวันที่หรือยัง
จริงๆมีแล้วด้วยบอกเลยได้ปะ
มีแล้วด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับมีแล้วด้วยครับ
ไม่รู้ว่าทีมงานให้บอกเลยได้ไหม
ก็
บอกหน่อยได้ไห
วันที่ วันที่ 27 มีนาปี 2570 นะ
อ่
โอ้โห
ครับผม
าโอเคใกล้ๆแล้วนิดเดียวนิดเดียวหมดสัญญาพอดีนะครับหมดสัญญา
โอเค โอเคโอเคโอเค โอเคก็คือปล่อยให้รอสักแป๊บหนึ่ง
เราเล่น
แฮ่ปีนี้แหละฮะปีนี้
เร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้น
ปีนี้แน่นอนปีนี้แน่นอน
แหละครับปีนี้วันที่ตามนั้นเลยครับ
อ่าโอเคโอเคต้องรอติดตามนะครับแล้วแต่ละคนผมเชื่อว่าการที่จะมาเป็นศิลปิน
ใช่ใช่ใช่
LOVEiS เนี่ยเราจะต้องมีศิลปินรุ่นพี่ที่เราอาจจะชื่นชอบหรือมองเป็นต้นแบบในค่าย LOVEiS เนี่ยแต่ละคนมีศิลปินที่ชื่นชอบไหมฮะที่แบบเราแบบ look up to มากๆเลยอะเออ
โห
อ่ะใครก่อนดี
ใครสิ
เดี๋ยวกลัวโดนแย่ง
อ่าคุณโก้ก่อนคุณโก้
อ่าสิ
เป็นในเครือ Love East แล้วกันนะครับ
ก่อน ฮะ ครับ
คำถามนี้ไม่ยากเลยครับพิกซี่อยู่แล้วครับผม
ฮะ เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่า
อ เพราะว่าอะไรครับผม
โอ้ look up to เป็นไอดอลไม่ใช่เหรอ
ก็
ไม่ใช่เหรอยังไงยังไง
เพราะว่าอะไรขอเหตุผลด้วย
ความขยันขันแข็งแล้วก็แบบ
อ่าอ๋อแสดงว่าคุณโก้คือไปอยู่ดูน้องๆเขาซ้อมด้วยเลยรู้อย่างเงี้ยฮะ
ความตั้งใจทำงาน ก็เห็นตามโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ย้ายมาหรือเปล่าครับพี่โก้ครับ
ก็
เหตุผลหลักเลยแหละมั้ง
ครับ
<laughs> อ่ะ
โอ้ย
อ่ะเป็นพิกซี่นะอันนี้เรื่องจริงใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
โอเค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 
ครับของผมมีคนหนึ่งครับที่
คุณบีฟนะฮะ
เสียงของเขาค่อนข้าง unique มากแล้วก็
ครับผม
เรียกได้ว่า เป็นคนที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าเทิดทูนเขานะครับ
อ่า
พี่จี๊บครับ
อ่า
ครับ
เหตุผลเพราะว่าอะไรครับ
ผมเทิดทูนเขาครับไม่มีเหตุผลทางธุรกิจตรงไหนเลยครับเทิดทูนเขาจริงๆครับ
พี่จี๊บน่าจะแอบฟังอยู่ข้างหลังด้วยตอนนี้
จริงเหรอครับพี่จี๊บผมรักพี่นะครับพี่จี๊บครับ
ใช่ อ่า
เสียงพี่เพราะมากเลยครับผมอยาก feat กับพี่ครับ
<laughs> เดี๋ยว
เข้าใจยังครับทุกคนทำไมพวกเราถึงยังไม่ตายสักที
ตอนที่คุณบีพูดเนี่ยซาร่าปาดเหงื่อแล้วฮะตอนนี้ซาร่าปาดเหงื่อว่าไปไม่ถูกจะเลือกใครดีแล้วเนี่ย <laughs> ซาร่าเลือกใครดีฮะศิลปินในดวงใจในค่าย LOVEiS
ของหนูเหรอคะของหนูมี พี่นนทนนท์ค่ะ
อ่านนทนนท์
มีพี่นนทนนท์ที่รู้สึกว่าคือเราชอบฟังเพลงเขาอยู่แล้วแล้วก็เป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้วค่ะแล้วก็มีโอกาสได้มา
ฮะ ครับ
ร่วมค่ายไม่อยากจะเชื่อพระเจ้าช่วยมันดูเป็นไปไม่ได้เลยก็ดีใจมาก
อ่าแล้วก่อนอันนี้เคยทำงานด้วยกันบ้างไหมร้องเพลงอะไรเงี้ยด้วยกัน
ตอนหนูอยู่ กับทีมาค่ะก็มีร่วมงานกับพี่นนท์บ้างมันจะมี
ฮะ
แต่แค่ครั้งเดียวถ้าเราจำไม่ผิดนะ
เป็นครั้งเดียวเลย
เป็นครั้งเดียวเลย
แต่เดี๋ยวเชื่อว่าต่อจากนี้น่าจะมีหลายๆครั้งแน่นอนเออนะครับอ่ะสุดท้ายครับผม
อืมสาธุด้วยค่ะ
อะไรนะฮะ
อืม
พี่หญิง อ่ะสุดท้ายคุณโอบนิธิครับผม
ครับผม คือผมก็ชอบพี่วงมีนครับ
อืม
ใช่เขาเป็นนักดนตรีที่ถือว่าเป็นนักดนตรีที่สามารถทำเพลงเองได้แล้วก็เป็นคนที่ unique ในแบบสไตล์เพลงของตัวเองอะครับแล้วก็รู้สึกว่า เขาก็เป็นพี่ๆที่น่ารักที่ทำให้แบบผมได้เข้าแบบได้คุยเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นจุดเชื่อมแล้วกันที่ทำให้ผมได้เจอพี่ๆหลายๆคนในที่นี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าแล้วเราจะมีการฝึกพูดคำคมต่างๆในการเข้าเพลงในการรับเพลงเหมือนกับพี่ๆเขาด้วยไหมฮะ
ใช่ครับ พี่เห็นสภาพผมพูดตอนนี้ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับ
ใส่เลือดลมสะกด
ทุกคนหนูพูดไม่รู้เรื่องมากกว่าพี่
อ๋อครับผม
งั้นต้องไป train
ครับ
จากพี่วงมีนก่อนเลยนะฮะ
ครับผม
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวอยากจะรู้ว่า Rooftop เนี่ยเป็นศิลปินมาน่าจะเท่าไหร่10กว่าปีแล้วไหมฮะ
เออใช่ครับ
<laughs> ด้วยความมากประสบการณ์แบบนี้อยากจะรู้ว่าอะไรทำให้เรายังเดินตามความฝันอยู่จนถึงทุกวันนี้ที่ยังไม่แบบละทิ้งความฝันเลยของทั้งสองคนเนี่ย
มันคือผมว่ามันคือมิตรภาพมั้งครับ
อืม
โอ้จะดูแบบเบียวไหมทุกคนไม่เบียวนะ คือมันมิตรภาพจริงๆเพราะว่าพวกเราแบบสนิทกันมาแบบ โอ้กี่ปีแล้ววะพี่โก้ สนิทกันยังนะ
ยัง
ยังเหรออ๋ออีกนิดนึงฮะ
สนิทแล้วสิสนิทหน่อย
ประมาณ
สนิทหน่อยสนิทหน่อย
15 ปีก่อนมีวงอีกครับก่อนมีวงก็เป็นพี่เป็นน้องกันมาก่อนแล้วก็พอมีวงก็เหมือนแบบ
อ่า ครับ
เหมือนเป็นคนในครอบครัวไปแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีความฝันร่วมกันแบบเนี้ย
อืม
เราอยากทำให้เขาสำเร็จและก็อยากให้เราสำเร็จไปด้วยกันเหมือนมันเป็นความฝันของครอบครัวไปแล้วอะครับ
อ่า
มันก็เลยไม่อยากหยุดตรงนี้นะครับพี่จี๊บฝากความฝันของพวกผมด้วยนะครับ
นี่พี่จี๊บมาแล้วเมื่อกี้บอกรักพี่จี๊บบนเวทีเลยนะฮะ
ครับใช่ ของพี่โก้ล่ะครับ
สำหรับผมเงิน ทองไม่ได้สำคัญเลยนะครับผมไม่
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ได้สำคัญเลยผมมันก็เหมือน
แต่ต้องการอยู่นิดนึง
ครับผม <laughs> เป็นเรื่องของแบบความรักแล้วก็ความชอบใน ดนตรีในเสียงเพลงด้วยครับแล้วก็เหมือนที่บีบอกก็เรื่องของมิตรภาพเรื่องของอะไรอย่างนี้ด้วย
อืมโอเคโอเคนะครับทีนี้คุณโอบนิธินะฮะคือเราได้เห็นความสำเร็จจากการเป็นทั้งนักแสดงนะครับแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง
ครับ ครับ
ทีนี้ใน part ของการเป็นศิลปินนักร้องเนี่ยมันยากง่ายหรือมันแตกต่างกับการเป็นนักแสดงไงบ้างอะฮะ
ผมว่าจริงๆแล้วสำหรับผมถือว่าการเป็นศิลปินถือว่าผมเป็นศิลปินใหม่มากๆเลยนะครับ
อืม
ที่แบบว่ายังไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานหรือว่ามีผลงานออกมาได้เยอะแยะขนาดนั้นอะไรเงี้ยโอบก็รู้สึกว่าโอบก็ พยายามเก็บเกี่ยวแล้วก็ซึมซับประสบการณ์เหล่านี้อยู่ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าถ้าถามว่ายากกว่าการเป็นนักแสดงไหมโอบว่า มันคนละแนวกันมากกว่าคือผมรู้สึกว่า โอบใจฟูทุกครั้งที่มีคนร้องเพลงโอบได้อะไรเงี้ย
อ่า
ใช่ครับมันเป็นเหมือนพลัง positive ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะมายืนอยู่ตรงหน้าเขาจังแล้วเราอยากจะร้องเพลงให้เขาฟังไปพร้อมๆไปพร้อมๆกับเขาอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
จริงๆผมเชื่อว่านี่เป็นความสุขของศิลปินทุกคนเนาะเวลาอยู่บนเวทีแล้วก็ได้ยิน FC เขาร้องเพลงตามเราแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะฮะเชื่อว่าวันนี้หลายๆท่านนะครับได้รู้จักทั้ง4คนมากขึ้นในฐานะศิลปินหน้าใหม่ที่หลายๆคนคุ้นเคยนะครับจันเจ้าลียาแล้วก็น้องซีนครับผม
ครับ
นี่นะฮะ เมื่อกี้นี้ได้เจอไปแล้วเห็น perform ไปแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันแบบเล็กๆน้อยๆดีกว่านะครับผมเชิญเลยครับน้องๆมาเลยมานี่เลยนะครับมานี่เลยฮะ เชิญเลยเดี๋ยวเรามีเก้าอี้ขึ้นมาเพิ่มด้วยนะครับผม
อ๋อโอเคครับ
ต้องเอาเก้าอี้พี่ไปได้เลยครับ
เอาล่ะ
นั่งก่อน
เอาเก้าอี้พี่ไปได้เลยครับ
น้องๆ โอ้คุณบีบรีบเลยนะฮะ
เชิญเลยฮะเก้าอี้พี่เดี๋ยวพี่ยืนเองฮะไม่เป็นไร
น้องๆขอเชิญข้างหน้าก่อนครับขอเชิญข้างหน้านิดนึงอ่ะข้างหน้าก่อนข้างหน้าก่อนระหว่างที่เซตเก้าอี้รอนะครับให้ทั้ง4สาวแนะนำตัวแต่ละคนก่อนเลยดีกว่าครับผมเชิญเลยฮะเริ่มจากใครดีฝั่งไหนดีก่อนเอ่ย เชิญเลยครับ
ค่ะ ชื่อริยานะคะ
ไม่ติดไหมเอ่ย
สวัสดีค่
ชื่อลียานะคะ
สวัสดีค่ะ เจ้าจอมนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจันเจ้านะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อซีนค่ะ
เอาล่ะโอเคตอนนี้เชิญนั่งเลยนะครับผมทุกท่านเลยนะครับเชิญนั่งด้วยกันนะฮะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ รู้จักน้องๆทั้ง4คนไปแล้วนะฮะที่เป็น trainee ของ LOVEiS นั่นเอง แม่เป็นไงบ้างวันนี้ตื่นเต้นไหมครับผม
ตื่นเต้นค่ะ
เต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก มาก
วันนี้ตื่นกันตั้งแต่กี่โมงเมื่อเช้า
ประมาณ6โมงค่ะ
6 โมงเช้าเลย
ใช่
แล้วก็มาซ้อมกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะซ้อมก่อนขึ้นเวที
ซ้อมก่อนขึ้นเวทีนะวันนี้รู้สึกไงบ้างที่เป็นส่วนหนึ่งของ LOVEiS เป็น trainee ของค่ายนี้รู้สึกไงบ้างฮะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าก็ติดตามพี่ๆทุกคนมาตลอดก็เลยดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพี่ๆทุกคนด้วย ค่ะ
นี่คุณพ่อคุณแม่ที่แบบว่ายิ้มภูมิใจอยู่ด้านล่างเวทีแล้วนะครับตอนนี้น้องลียานอ่ะคนต่อไปเชิญเลยครับ
ก็ภูมิใจในตัวเองค่ะ เพราะว่าก็มองว่า LOVEiS เป็น ค่ายที่มีศิลปินที่น่านับถือค่ะ ก็หนูมองว่าพวกพี่เขาเป็นไอดอล
อืม น่านับถือด้วยเนาะ ข้างหลังนี้น่านับถือด้วยไหมฮะข้างหลังด้วยรวมข้างหลังนี้ด้วยไหมครับ
น่านับถือทำอะไรมาก
เขาบอกตอนแรกน่านับถือพอฟังสัมภาษณ์เมื่อกี้ไม่นับถือแล้วค่ะ
<laughs> อ่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะ เพราะว่าทางค่ายพี่จิ๊บอะไรก็น่ารักกันทุกคนเลย ก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของค่ายนี้ค่ะ
อืม นี่มี FC ด้วย FC ด้วยนะฮะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ เพราะว่าพี่จิ๊บเนี่ยดูแลหนูเหมือนลูกสาวอีกคนนึงเลยนี่
อืม
<laughs> หนูไปค่ายนะหนูได้ของกลับมาทุกรอบเลย <laughs> ได้ Pop Mart กลับมา <laughs> ได้กล่องสุ่มค่ะ
<laughs> ได้ ได้อะไรบ้างนะฮะ กล่องจุ่มเออพี่จิ๊บ
ใช
ชอบแจก่กล่องจุ่มให้กับน้องๆด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ป๊อปหมง Pop Mart อะไรอย่างงี้
ใช่
อ่าโอเคโอเคทีนี้น้องเลียครับผมทำไมถึงเลือกมาเป็นเด็กฝึกของค่าย LOVEiS ครับผม
เพราะว่ารู้สึกว่าพี่ๆที่นี่อบอุ่นมากๆค่ะ โดยเฉพาะพี่จิ๊บเลยนะคะ ก็ดูแลเราดีมากๆค่ะ
อืมมีอะไรจะบอกพี่จี๊บไหมครับวันนี้
ก็
<laughs> เขินเลยเขินเลย
ก็ขอบคุณที่ดูแลนะคะ ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ
อ่าปรบมือได้นะครับ แล้วตอนนี้ก็ได้ข่าวว่ามีการเริ่ม train เริ่มฝึกกันไปแล้วด้วยใช่ไหมฮะทีนี้น้องเจ้าจอมครับตอนนี้เราได้ฝึกอะไรบ้างเอ่ย
ตอนนี้เริ่มฝึก ร้องกับเต้น
อืมฝึกหนักไหมวันหนึ่งกี่ชั่วโมงฮะ
ประมาณ ถ้าเต้นก็2 ถึง 3ค่ะ
2 ถึง 3 ชั่วโมง
ใช่เพราะว่าเป็นช่วงแรก
แล้วก็ฝึกร้องต่ออีก
ใช่ค่ะ
อะไรยากกว่ากันการร้องกับการเต้น
สำหรับหนูเต้นค่ะ
เต้นนะฮะ
ร้อง เพลงอยู่แล้ว
แต่การเต้นคือแบบไม่เคยอาจจะไม่เคยเรียนมาก่อนอะไรอย่างนี้
ไม่เคย
แล้วชอบไหมถ้างั้น
ก็ทำได้ค่ะ แต่ว่า ชอบร้องมากกว่า
อืมโอเคโอเคก็แต่ละคนก็จะมี way ของตัวเองที่ตัวเองชอบนั่นเองนะฮะน้องจันเจ้าครับมีการฝึกไหนที่รู้สึกว่ามันยากจังเลยแล้วก็ท้าทายความสามารถเราเป็นพิเศษไหม
สำหรับหนูยากยากสำหรับหนูส่วนตัวก็น่าจะเป็นเต้นค่ะเพราะว่าหนูถนัดร้องเพลงมากกว่าใช่แต่ว่า ก็จะพยายามพัฒนาให้ดีที่สุดในแบบของตัวเองนะคะ
นี่ต้องพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะฮะน้องซีนครับตอนนี้มีใครเป็นไอดอลในใจไหม
จริงๆชอบเกือบทุกคนเลยค่ะแต่ว่า ประทับใจพี่พิมมาที่สุดเพราะว่าแบบไลฟ์สไตล์หนูชอบคนไลฟ์สไตล์แบบนี้แบบเก๋ๆดูมีความเป็นตัวเองดูมีเอกลักษณ์ดีค่ะ
ก็คือไลฟ์สไตล์ของเราด้วยเป็นคนเก๋ๆอะไรอย่างนี้
ใช่ <laughs> ถูก
ใช่ไหมฮะเอ๊ะอยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยคือดูเด็กกันมากเลยอายุเท่าไหร่กันบ้างครับผมน้องเรียนเท่าไหร่นะฮะ
อายุ15ค่ะปีนี้16ค่ะ
โอ้ ปีนี้16นะเด็กสุดหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ ไม่ค่ะ
หรอคนไหนเด็กสุดเป็นน้องเล็ก
หนู
เท่าไหร่ฮะเท่าไหร่ฮะ
15เหมือนกันค่ะแต่ว่าห่างห่างกันแบบหนูเกิดอีกปีหนึ่งใช่แต่ว่าเป็น
อ๋ออ๋อแก่แก่เดือนอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
อ่าโอเคโอเคอ่ะแล้วน้องน้องเจ้าจอมอายุเท่าไหร่ฮะ
16ค่ะ
16
ปีนี้17
ปีนี้17แล้วน้องซีล่ะครับ
เหมือนลียาเลยค่ะปีนี้16เหมือนกัน
ปีนี้16เหมือนกันแต่ละคนก็คือยังเด็กมากๆเลยแล้วก็เป็น
ใช่
พร้อมที่จะพัฒนาต่อไปนะฮะข้างหลังรู้สึกยังไงบ้างกับอายุของน้องๆครับ
อย่าเรียกพี่เลย
<laughs>
ก็ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันนะฮะ
ยังพูดได้อยู่อีกเหรอ ยังพูดได้อยู่เลย
กูกับมึงเนี่ยใกล้ๆกัน
<laughs> ใกล้ๆกับน้องประมาณแบบ15ปีที่แล้วอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
อืมแต่ที่มีน้องสองคนเจ้าจอมกับน้องจันเจ้าเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เลยแต่ทำไมชื่อมันดูมีความคล้ายกันจังเลยอะฮะ
เออ
ก็ไม่รู้ค่ะทักทุกคนเลยค่ะ
แต่ว่าคนทักเยอะมากว่า
คนทักเยอะใช่ไหม
ชื่อเพราะมากครับชื่อ
เออเจ้าจอมกับจันเจ้า แล้วก็มาเจอกันที่นี่ที่แรกด้วย
ใช่ใช่
อ่าโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ให้น้องๆทั้ง4คนนะครับเป็นตัวแทนสักหนึ่งคนละกันฝากผลงานของเราสามารถติดตามที่ไหนบ้างไอจง IG อะไรอย่างนี้เชิญเลยครับ อะไรเลยก็ได้ไล่เลยน้องลียาก่อนนี่
หน
มี IG ขึ้นให้ด้วยข้าง
ู
โอ
หลัง
้
ใช่ก็ อันนี้ก็เป็นไอจีของหนูได้ก็
follow ได้
ใช่
follow ได้ใช่ไหม
ไป follow หนูได้นะคะ ค่ะ
ขอกำลังใจพี่ๆสื่อมวลชนหน่อยในวันนี้ที่เขามาให้กำลังใจเรา
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจก็สัญญาว่าจะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
นี่ปรบมือให้หน่อยนะครับน้องลียานะฮะต่อไปครับน้องเจ้าจอม
ก็ฝากพี่ๆติดตามทั้ง 4 คนด้วยนะคะ ทั้ง ติดตาม IG แล้วก็ติดตามกิจกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ ขอบคุณ
โอเคจันเจ้าครับ
ก็ ฝากของตัวเองกันนะคะ IG ithjunjao นะคะ แล้วก็มี TikTok ค่ะ จันจ้าหรือจ้าจัน แล้วก็ฝากผลงานของพวกหนูทั้ง 4 คนด้วยนะคะ ไว้อาจจะมีผลงานออกมาให้ได้รับชมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคสุดท้ายน้องซีน
ก็ฝาก follow IG ด้วยนะคะ แล้วก็ TikTok kanyanat.s1 ค่ะ แล้วก็ทุกคนอย่าลืมรอติดตามผลงานพวกหนู 4 คนด้วยนะคะ นี่ นี่
นี่
นั่นแหละค่ะ
เนี่ยมันจะมีความน่ารักมีความสดใสสมวัยของน้องๆอยู่แบบนี้เลยนะครับก็ยังไงฝากด้วย trainee ทั้ง4สาวเลยนะครับทีนี้ด้านหลังครับผมศิลปินรุ่นพี่นะฮะฝากผลงานหน่อยดีกว่าฝากช่องทางต่างๆนะครับเริ่มจาก Rooftop เลยก็ได้ฮะ
ก็ฝากแน่
มีเหมือนกันมีเหมือนกันนี่เราก็มี
นี่ นี่ ขอบ้างนะครับครับก็ ไม่แน่ใจว่าวงเรากับน้องๆเขาอันไหนอายุนานกว่ากันนะครับไม่แน่ใจ <laughs> นี่ครับก็ฝาก Rooftop_official ด้วยนะครับทุกช่องทางนะครับโซเชียลมีเดียทุกอย่างเลยนะครับชื่อนี้อย่างเดียวเท่านั้นครับ
โอเคครับผมซาร่าครับ
แล้วมีส่วนตัวด้วยส่วนตัวด้วยส่วนตัวด้วยนะครับอันล่างสองอันนั้นฝากหมาด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับผม
King Bob the Corgi ครับเป็นหมาคอกี้ของผมเองครับแล้วก็
อ่า อ่า
อ๋อแล้วของผมเป็นแมวครับลูแปง the Munchkin ครับ
ครับฝากหมาแมวของผมด้วยนะครับ
อ๋อ โอเคเป็นเรียกว่ามิติใหม่ในการฝากผลงานนะฮะมีการฝากน้องหมาน้องแมวด้วย
ครับผม ครับเพลงผมไว้ใจ LOVEiS อยู่แล้ว
อ่าแหม
ผมขอ วงหมานิดนึง
พูดก็ถูกนะพูดก็จริงนะนี้
ไว้ใจอยู่แล้วครับ LOVEiS สบายตัวแล้วครับตอนนี้
อืม โอเคครับผมซาร่าครับ
ของหนูมีไหมคะ
นี่
โอเค ก็ฝากติดตาม IG นะคะ แล้วก็ มีชื่อนี้ชื่อเดียวเลยค่ะ ซาร่าจุดสโลล่าแล้วก็ กำลังกลับมาเล่นโซเชียลนะคะทุกคนค่ะ ฝากติดตามด้วยค่ะ
กำลังกลับมาแล้ว comeback แน่นอนรอบนี้
อ๋อ แล้วก็มี เดี๋ยวหนูจะปล่อยเพลงใหม่ แต่ว่าน่าจะกลางปีเลยค่ะ ฝากด้วยค่ะ
โอเค แฟนๆรออยู่แน่นอนนะครับสุดท้ายคุณโอบนิธิครับผม
ครับก็ฝาก Instagram ผมด้วยครับผมถ้าสมมุติว่ามีข่าวสารอะไรอัปเดตก็จะสามารถอัปเดตในนี้ครับผมก็อย่าลืมครับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ณตรงนี้นะครับมีผลต่อชีวิตผมเหมือนกันนะครับผมก็ถ้าใครอยากติดต่องานสามารถติดต่อมาได้เลยนะฮะครับผม ครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ไม่ใช่เฉพาะคุณโอบนิธินะครับคือเบอร์ของทุกคนที่ขึ้นอยู่อ่ะสำคัญหมดเลยสามารถติดต่องานได้ตลอดเวลาทุกเทศกาลรับหมดเลยนะฮะ
ใช่ หมดเลยทุกอย่างครับกฐินอะไรได้หมดเลยครับ
ถ้าเกิดลูกค้าขอมาเราจัดให้แน่นอน
แน่นอน
นะครับผมแต่ว่าในวันนี้นะครับยังมีอีกหนึ่ง มาแล้วพี่จี๊บของพวกเรานะฮะเชิญพี่จี๊บเลยครับ
ขอพรมแดงครับขอพรมแดงด้วยครับ
<laughs> เอาล่ะพี่จี๊บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนสวัสดีเด็กๆลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่เชื่อว่าพี่จี๊บเนี่ย
นี่อยู่ไหน อยู่นี่
นั่งดูอยู่ข้างล่างอยู่นานนะครับน่าจะมีอะไรอยากพูดแน่ๆเลยนะครับพี่จี๊บแต่เดี๋ยวก่อนจะถึงความในใจกันเนี่ยอยากจะถามพี่จี๊บนะครับว่ารู้สึกไงบ้างที่วันนี้นะฮะเราได้ศิลปินทั้ง 8 ท่านเลยทั้งน้อง trainee แล้วก็ทั้ง 4 ท่านด้วยเนี่ยมาอยู่ในบ้านของเรา LOVEiS Entertainment รู้สึกไงบ้างครับพี่จี๊บ
แน่นอนก็ ดีใจนะครับ แล้วก็ มั่นใจนะครับในตัวทุกๆท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ละคนก็มีสไตล์มีผลงานนะครับบางท่านก็ออกมาละนะฮะเยอะหลายๆเพลงหลายๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยการที่ได้มาทำงานร่วมกันก็น่าจะเป็นอีกมิติหนึ่ง เป็นอีกสีสันหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าทุกคนยังจะช่วยเชียร์ทั้ง4ท่านนี้ข้างหลังนี้อยู่
ครับ
นะครับ ส่วนเด็กๆก็ เงื่อนไขแรกในการทำงานร่วมกันนะครับ ระหว่างเด็กๆ4คนกับผมก็คือ ให้เรียกว่าพี่
<laughs> ให้เรียกว่าพี่
นี่เป็นโจทย์บังคับใช่ไหมลูก
สวัสดีค่ะพี่จี๊บ
เห็นไหม
แล้วมีใครเผลอเรียกเป็นอย่างอื่นไหมฮะน้องๆ
ไม่มีค่ะ
นี่แหละไอ้ตัวดีไอ้คนนี้แหละ
น้องซีนเหรอครับ
ไม่จริง
<laughs> น้องซีนระวังโดนยึดกล่องจุ่มคืนนะ
ก็ เห็นความตั้งใจของเขานะครับทั้ง4คนนะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นคลื่นอีกลูกหนึ่งนะครับที่เขาให้ตามมา แต่ว่าวันนี้เนี่ยแน่นอน เรายังไม่ได้มีการสรุปใดๆนะฮะว่าจะเป็นศิลปินแบบไหนศิลปินเดี่ยวศิลปินอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้ให้ฝึกร่วมกันเพื่อให้เขาสนิทกันให้เขารักกันนะครับ
อืม
แล้วก็วันข้างหน้าพอทำงานก็อาจจะมีโอกาสได้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยพยายามให้เขาฝึกด้วยกัน
อ่า อ่าโอเคนะก็ต้องดูทิศทางต่อไปอนาคต
ใช่
ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะแต่เมื่อกี้พี่จิ๊บนั่งอยู่ข้างล่างนะครับฟังแต่ละคนพูดทั้งสี่ท่านด้านหลังเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกความในใจแต่ละคนไหมครับพี่จิ๊บครับ
ใช่ ก็ รู้จักทุกท่านมาสักพักแล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่งคุณซาร่านะครับ ก็ทำงานร่วมกันมาสักพักแล้ว
ครับ
ก็รู้สึกว่า นอกจากจะไม่ต้องมาฝากความหวังที่ผมเนี่ย LOVEiS จะฝากความหวังที่พวกคุณนะครับ ก็โดยประสบการณ์ด้วยความเก่งกาจของแต่ละคนเนี่ยแน่นอนมันต้องทำงานร่วมกัน แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ support เขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับพี่จี๊บด้วยนะครับผมแล้วก็ศิลปินทั้ง4ท่านแล้วก็น้องๆ trainee ด้วยนะครับนี่รับรองว่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นรออยู่แน่นอนตอนนี้เดี๋ยวเรามาถ่ายภาพร่วมกันหน่อยดีกว่าเชิญเลยนะครับ
ครับ
เชิญทุกท่านด้านหน้าเลย